เด็กหนุ่มคนนี้พาบริษัทมุ่งสู่ Unicorn ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม เจ้าของฉายา The Next Elon Musk AlexandrWang เด็กที่เติบโตมากับพ่อแม่ที่เป็นนักฟิสิกส์ เขาชอบคณิตศาสตร์และเทคโนโลยีมาตั้งแต่เด็ก ทำงานเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์เต็มเวลาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี พอเข้ามหาลัยก็เลือกเรียนที่ เอ็ม ไอ ที สายคอมพิวเตอร์กับฟิสิกส์ แต่ก็ลาออกมาเพราะว่าอยากออกมาโฟกัสกับสตาร์ทอัพที่เขาสร้างได้อย่างเต็มที่ SkillLane บริษัทที่ช่วยทำ Data Labeling ติดฉลากข้อมูลให้กับบริษัทใหญ่ ถ้ากล้องจับเห็นรถก็ต้องบอกว่านี่คือรถ และถ้ากล้องจับเห็นแมวก็ต้องบอกว่านี่คือแมว ช่วยให้ข้อมูลที่แม่นยำและเอาไปใช้งานได้ง่ายขึ้น เป็นรากฐานสำคัญในการฝึก เอ ไอ โมเดลต่างๆ ลูกค้ารายใหญ่ของเขาก็อย่างเช่น OpenAI Meta Toyota หรือ Microsoft เขาสามารถพา SkillLane เป็น Unicorn ได้ภายใน สาม ปี และสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ คือในเวลานั้นเขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปี กลายเป็นมหาเศรษฐีที่มีอายุน้อยที่สุด ได้รับฉายาว่าเป็น The Next Elon Musk ขณะที่ Mark Zuckerberg ทุ่มเงินซื้อตัวเพราะอยากได้เข้ามาร่วมทีม เขาไม่ได้โตเพราะบังเอิญเจอเทรนด์ เอ ไอ แต่เพราะเขามองเห็นแล้วว่าก่อนที่ เอ ไอ จะฉลาดจะต้องมีข้อมูลคุณภาพดี เขาแค่เข้าใจว่าลูกค้ากลุ่มบริษัท เอ ไอ ต้องการอะไร แล้วก็แก้ pain point นั้นให้ดีที่สุด บริษัท เอ ไอ ยุคใหม่แทบทุกเจ้าต้องพึ่ง SkillLane ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมติดตาม SkillLane ไว้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ